สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์จ้า พบพ้อกันคือเก่าค่ะ พบพ้อกันคือเก่าค่ะ งัวน้อย <laughs> มื้อคืนนี้บ่ได้ก่อไฟให้ฝนตกแหม ป๊าดแดงจึ่งคึ่งค่ะ งัวสองเดือนกว่าสาม สองเดือนกว่า โอ๊ยโอ๊ย นะคะ ตัวนี้น้อยใจนอนน้ำตาไหล <laughs> โอ๊ย อืม ตัวนี้ออก หนังย่นๆค่ะ อืม ยังบ่ได้พอเดือนอยู่ค่ะ ตัวนี้ยังบ่ได้พอเดือนอยู่จ้า น้อง น้องสุกคือกันเด้นี่ ยังบ่ได้พอเดือนอยู่ค่ะ อ่า อันนี้บ่สองเดือนกว่าค่ะ เนี่ย งัวน้อยสองเดือนกว่า สุดหล่อสุดหล่อ อืม น้อยใจนอนกองเฟียงเลยค่ะ น้อยใจนอนกองเฟียงเลยค่ะ <laughs> อืม หลุดแล้วหลุดแล้ว นะคะ อืม นอนกินก็มีค่ะ ยืนก็มีค่ะ ขอโทษหลายๆเด้อลูกเด้อ โอ้ย บ่ได้ก่อไฟให้มื้อคืนนี่ยุงกัดหนูบ่ลูก อ่า ยุงกัดบ่ โอ้ย นอนกิน โอ้ย นอนกิน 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 ยุงกัดน้ำตาย้อย <laughs> บ่ได้เอาไม้ขีดมา กินฟางแล้วก็กินกล้วย อ่า อ่า เอาฟางแล้วก็เอากล้วยให้กินนำค่ะ นะคะ ก็สิมี ก็เอาฟางให้กินทุกมื้อนะคะ มื้อละเช้าละสามก้อน แล้วก็เสริมก็ ก็เอากล้วยสุก กล้วยสุก นะคะ ใส่ฟ้าทะลายโจรให้เขาตัวละสามเม็ดสองเม็ดนะคะ ให้เขาได้กิน ยามมื้อเช้ามาก็ประมาณนี้แหละค่ะ ครับผม ครับผม อันนี้โชคค่ะ พ่อพันธุ์นะคะ อืม คุ้มฝูงค่ะ ตัวนี้ให้ลูกส่งลูกดีดีพี่น้อง ควายหนุ่ม เอ่อ งัวหนุ่มค่ะ งัวหนุ่ม จ้าสาสิได้ลูกแรกท้องแรก สาสิทับเป็นได้นี่ แต่ลูกเขาดีมาก ได้กินกล้วยไหมลูกได้กินกล้วยไหม <laughs> ได้กินกล้วยไหม เห็นเห็นอยู่ใดก็เดินลัดหน้าลัดหลังค่ะเขาว่าให้เอากล้วยมาให้เขากิน <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะโชคหือ อืมอืม อืม อืม จับได้นะคะ จับได้ทุกตัวค่ะ อืมจับได้ทุกตัวครับผมเนี่ย อืม จับได้ทุกตัว <laughs> จับได้ทุกตัวอืม อืมครับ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  อืม อืม จับได้ทุกตัวครับ ไก่ตัวนี้ มื้อใดก็มา แย่งอ่าเขี่ยกินเม็ดข้าวค่ะ <laughs> กินเม็ดข้าวเปลือกอยู่ในกล่องอยู่ในมัดฟางนะคะ เขาเรียกว่าไก่ฉลาดค่ะ เขาคุ้ยเขี่ยกินอยู่อยู่รางอาหาร งัวนี่ล่ะเขาก็สิได้กินอิ่มทุกมื้อนะคะเป็นเม็ด ข้าวเปลือกที่มันอยู่ใน อ่ามัดฟางน่ะค่ะอ่า เขาก็สิได้กินอิ่มทุกมื้อ มื้อวานนี้ผู้ใดน้อถูกหวยรวยเบอร์มีโชคมีลาภไป ต้นหอมต้นหอมนี่ต้นหอมนะคะ อืมต้นหอมค่ะ อันนี้คาราบาวค่ะอืม อืมอืมอืม นี่ต้นหอม ข้าวหอมต้นหอมค่ะ <laughs> เออ กินหญ้ากัน เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเข้ามา มาทั้งช่องแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ทีวีนะคะช่องแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ทีวีแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ทีวีประมาณนี้นะคะ อ่าเฮาสิอัปเดตคลิปใหม่ๆลงทุกมื้อทุกมื้อ นะคะอยู่นำคอกงัวคอกควายเวลาเขามา อ่า อ่าในคอกควายก็สิประมาณนี้เข้าคอกม้าก็สิอัดคลิปให้เบิ่ง อ่านะคะถ้าเฮาถ้าแม่ใหญ่ ว่างก็สิฟ้าวมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง นะคะเข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลังเลนะคะ ถ้าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ทีวีนี่ฟ้าว กดไลค์กดแชร์นะคะห้ามลังเลนะคะ <laughs> เฮาอยู่กันแบบพี่แบบน้องนี่ล่ะอ่าสำหรับคนรักสัตว์นะคะหรือผู้อ่ามือใหม่อยากเลี้ยงจั่งซี้นะแม่ใหญ่เลี้ยงมาโดน <laughs> เลี้ยงมาจนลูกจบหมดทุกคนนั่นล่ะค่ะ เลี้ยงตั้งแต่ลูกได้สองสามขวบพู้นล่ะจนนี่เขาเรียนจบหมดแล้วนะคะ เขาเรียนจบหมดแล้วนะคะ ญ้อนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่เดะ เออ เอาจั่งใดก็เข้ามาเบิ่งแล้วมากดติดตามกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์หลายๆเด้อค่ะ ผู้เฒ่าเฮ็ดคลิปนะคะแม่ใหญ่กาฬสินธุ์อ่าทีวีจ้า ฝากติดตาม ฝากกดไลก์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นำเยอะๆค่ะ อยากไลฟ์สดค่ะ <laughs> อยากไลฟ์สด <laughs> เออ ไปหม้องใดก็ไลฟ์สดได้อะไรประมาณนี้ โอ้ๆๆๆตอนนี้ยังไลฟ์บ่ได้นะคะ ต้องอัดคลิปคุยกับพี่กับน้องซะก่อน อ่า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ทีวีจ้า ไปก่อนจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ